คือผมอยากรู้ว่าถ้าหากผู้ชายมีภรรยามากกว่าหนึ่งคนเขาจะเรียกว่ารักแท้ไหมครับ
ผมถามหนูคนนี้ดูแลตาแป๋วที่สุดเลยในทางทฤษฎีนะหนูในทางเอาเอาทางทฤษฎีก่อนเดี๋ยวจะถามความเห็นส่วนตัวต่อนะในทางทฤษฎีใช่ไหม
เอ่อในทางทฤษฎีคิดว่าการรักเดียวอะค่ะมันเป็นรักแท้ที่แบบว่ามันแบ่งปันให้คนอื่นไม่ได้
โอเคอ่า ในทางปฏิบัติในยุคซึ่งผู้ชายสำหรับผู้หญิงอ่ะมันเหลือน้อยอ่ะแบ่งปันกันได้บ้างไหมของมีน้อยใช้สอยประหยัด
เอ่อถ้าตามในความคิดเห็นนะคะคิดว่ายังไงมันก็ไม่ควรเพราะว่าเรารักของเราอะแล้วเราจะไปแบ่งคนอื่นมันก็แบบแปลกๆอะค่ะ
ผู้ชายทำไมชอบมีภรรยาหลายคน
เอ่อ ผมเอาของหลักพระพุทธศาสนามาตอบนะครับว่า
โอเคโอเค โอเคโอเค ได้ได้ <laughs> เอาเลยลูก
อ่ะ
เอาเลย
หนึ่งนะครับคือเขารักกันจริงสองคือกิเลสแบบตัณหาอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ คือหมายความว่าการที่ผู้ชายจะมีภรรยาเนี่ยอันที่หนึ่งเกิดจากความรัก
ครับ
สองเกิดจากเขาเรียกว่ากิเลสตัณหาหรือความอยาก
ครับ ครับ
ภาษาไทยเนี่ย เวลาพูดความรักมันค่อนข้างจะยากนะลูกเอาภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะชัดเจนระหว่างคำว่า love กับคำว่า passion นะสอนรู้จักใช่ไหม นะ passion เนี่ยเขาเรียกว่าหลง ก็คือขึ้นวูบลงวาบขึ้นวูบลงวาบเนี่ยเขาเรียกว่าหลงแต่ถ้ารักเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันจะมั่นคงและยั่งยืนตลอดไปถูกต้องไหมครับเพราะเวลาเราใช้คำว่ารักเนี่ยต้องใช้ให้เป็นเพราะบางครั้งบางคราวเราใช้คำว่ารักพร่ำเพรื่อจริงไหมครับ แต่ที่คนไทยใช้เก่งมากกว่านั้นลูก คนไทยแยกไม่ออกระหว่างหลงกับรัก ก็เลยบอกว่าฉันหลงรักเธอ ตกลงเองหลงเองรักวะ นะเพราะฉะนั้นต่อไปถ้าพวกเราเริ่มหัดพูดคำว่ารักเป็นเนาะรักคืออะไรรักก็คือความรู้สึกดีๆที่มีให้แก่กันจริงไหมใช่ไหม รักก็คือความรู้สึกที่อยากจะให้คนที่รักมีความสุขถูกต้องไหมครับ รักก็คืออยากจะให้คนที่เรารักนั้นถ้ามีความทุกข์อยู่พ้นความทุกข์ถูกไหมครับ
ครับ
และเมื่อมีความรักเราก็จะต้องยินดีเมื่อคนที่เรารักมีความสุขถูกต้องใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจะถามทุกคนในห้อง ถ้าคู่ของเราไปมีคนเกินขึ้นมาเราจะมีความสุขไหมครับ อ่ะโอเคเอาถามถามอีกทีนะถ้าคู่ของเราไปมีใครเพิ่มเติมขึ้นมาตัวเราจะมีความสุขไหมครับ ก็แสดงว่าคนที่ทำให้เราไม่มีความสุขก็ต้องไม่รักเราใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารักใครเนาะเราอย่าทำให้คนที่เรารักเขามีความทุกข์ และเราต้องทำให้คนที่เรารักมีความสุขน้องๆเชื่อไหมว่า เวลาเราทำอะไรจะได้อย่างนั้นเชื่อไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้องเริ่มรักคุณพ่อคุณแม่น้องเริ่มรักคุณครูที่สอนน้องอย่างดีน้องเริ่มรักหนังสือที่น้องๆเรียน ทั้งหมดนั้นเขาจะมีความสุขไหมครับ แล้วเราก็จะได้ผลความสุขนั้นใช่ไหมครับเพราะนั้นเริ่มก่อนนะจ๊ะลูกๆรักแท้ไว้หาทีหลังตอนเรียนจบ แต่ตอนนี้รักพ่อรักแม่รักครูอาจารย์และรักเรียนหนังสือไปก่อนรักแท้มันจะตามมาทีหลัง
ครับ ครับผม
โอเคนะเพราะตอนนี้มันยังไม่เจอหรอกใช่ไหมลูกเจอแต่หลงรักกันอยู่ใช่ไหม โอเคครับ
รักคืออะไร